ดูสิคะสวยมากเดี๋ยวจะกดให้ดูนี่นะกดได้นะกดจริงๆนะเนี่ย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  แข็งโป๊กเลยอ่ะดูสิคะ
สตรอเบอรี่นะคะที่เราเตรียมไว้นะคะลงไปล้างเลยนะคะ ต้องทำอย่างเบามือนะคะ นี่เลยค่ะ ล้างเบาๆนะคะเพราะว่าเนื้อสตรอเบอรี่เขาเป็นเนื้อที่บอบบางมากนะคะแล้วก็ช้ำง่ายมากนะคะ แล้วเราจะคัดเฉพาะสตรอเบอรี่ที่อ่า ผิวยังแข็งแรงอยู่นะคะไม่เป็นลาหรือว่าไม่ช้ำนะคะ เราก็จะคัดเอาแต่ลูกที่สวยๆนะคะ เพราะว่าเราจะเอาไปทำการฟิตไว้นะคะ เดี๋ยวเราจะมาใส่ตะแกรงนะคะที่เตรียมไว้ ให้สะเด็ดน้ำนะคะ วางอย่างเบามือนะคะทุกคนต้องทนุถนอมเขาเพราะว่าเราจะถนอมอาหารนะคะเราจะถนอมสตรอเบอรี่ไว้ทานนานๆนะคะ เดี๋ยวอาจารย์จะฟิตไว้ในตู้เย็นนะคะ เมื่อแบบอยากจะเอามาทำแยมหรือว่าทำสตรอเบอรี่ปั่นอย่างนี้นะคะก็จะเอามาทำได้เป็นลูกๆเลยนะคะ นี่อุ้ย แล้วก็นำสตรอเบอรี่ที่เราล้างเสร็จแล้วนะคะเอามาตัดขั้วออกแบบนี้นะคะ พอเราตัดขั้วเสร็จแล้วนะคะเราจะเอาสตรอเบอรี่ไปผึ่งในตะแกรงนะคะ แล้วก็นำสตรอเบอรี่ที่เราตัดขั้วเสร็จแล้วนะคะมาผึ่งในตะแกรงแบบนี้นะคะทุกคนผึ่งไว้ให้แห้งนะคะหรือถ้าใครรีบก็ใช้กระดาษทิชชู่นะคะซับซับซับเลยนะคะให้แห้งนะคะให้แห้งดีเลยนะคะ ต่อมานะคะพอสตรอเบอรี่ของเราแห้งสนิทแล้วใช่ไหมคะเราก็จะเอามาใส่ในภาชนะที่เราจะเอาเข้าไปฟิตนะคะ ก็โดยที่เราจะเอากระดาษไขนะคะปูรองก่อนหรือจะใช้เป็นผ้าขาวบางก็ได้นะคะใครที่มีเป็นผ้าก็ใช้ผ้าแทนก็ได้นะคะในตอนนี้แจนก็จะใช้เป็นกระดาษไขแทนนะคะแจนก็จะปูรองไว้อย่างนี้เลยนะคะเพื่อที่จะไม่ให้เนื้อสตรอเบอรี่ของเรานะคะสัมผัสโดยตรงกับภาชนะที่เราเตรียมไว้นะคะ เราก็วางแบบนี้เลยนะคะ วางเรียงกันนะคะโดยที่ไม่ให้ลูกของสตรอเบอรี่นะคะชิดติดกันนะคะเพราะว่าถ้าเกิดว่าเราฟิตเราเอาเข้าช่องฟิตนะคะ ตัวสตรอเบอรี่ติดกันนะมันจะเป็นก้อนเนาะเพราะว่าเดี๋ยวมันจะจับตัวกันเป็นก้อนเวลาที่เราจะใช้งานอ่ะอ่ามันจะเป็นก้อนทีเนี้ย เราจะแบ่งมาใช้เป็นลูกๆไม่ได้นะคะมันเนื้อจะช้ำด้วยจะไม่สวยด้วยนะคะ เราก็เรียงกันให้เว้นระยะห่างแบบนี้นะคะช่วงนี้ก็ต้องเว้นระยะห่างกันนิดนึงนะคะแบบนี้เลยค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะเดี๋ยวเราจะไปนำเข้า ตู้เย็นกันนะคะแล้วก็ปิดฝาแบบนี้เลย
สตรอเบอรี่ที่แจนแช่ฟรีซไว้นะคะ ก็ได้แข็งตัวแล้วนะคะ นี่แข็งตัวแบบนี้เลย เดี๋ยวจะเอาออกมาให้ดูนะคะทุกคน นี่นะคะ เดี๋ยวแจนจะให้ดูเนื้อของสตรอเบอรี่นะ คน มันสตาร์ฟไว้อะ ดีมากๆเลยนะคะ ดูสิคะ เหมือนเราแบบสตาร์ฟสตรอเบอรี่ไว้เลยอะ สตรอเบอรี่ยังเป็นแบบลูกสวยงามเหมือนเดิมเลยนะคะ นี่เดี๋ยวแจนจะเอามาทยอยแบ่งทานนะคะ จะเอาแช่ไว้เมื่อสตรอเบอรี่หมดฤดูมันแล้วมันก็จะไม่ค่อยมีใช่ไหมเดี๋ยวจะเอามาแบ่งทานช่วงนั้นนะคะอุ้ยดูสิสวยมากเลยนะคะ ดูสิคะสวยมากเดี๋ยวจะกดให้ดูนี่นะกดได้นะกดจริงๆนะเนี่ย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 แข็งโป๊กเลยอ่ะดูสิคะ จับดูสิเออแข็งไหม
เออ
อย่าบีบอย่างนั้นสิเห็นไหมเสียหมดเลย เดี๋ยวเราจะเอาเก็บไว้กินนะ ช่วงที่ไม่มีสตรอเบอรี่มันจะได้เราจะได้ถนอมอาหารไว้กินนานๆนะ
โอเค
พอเราแช่จนสตรอเบอรี่แข็งแล้วใช่ไหมคะ เราก็จะเอามาเก็บไว้ในถุงแบบนี้เลยนะคะ ถุงซิปล็อกแบบนี้เลยนะคะ แล้วเราก็จะเอาแช่ฟรีซไว้ค่ะ ก็จะได้เป็นวิธีการถนอมอาหารนะคะ ถนอมสตรอเบอรี่ให้อยู่กับเราได้นานๆนะคะ เผื่อเราจะทำเมนูอะไรทีหลังอย่างนี้นะคะ แล้วก็ทยอยเอาออกมาละลายทำได้เลยนะคะ ยังไงก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเป็นกำลังใจให้แจนด้วยนะคะ ไปแล้วนะคะ บ๊ายบาย